หลวงพ่อเจ้าขา ข้องใจนิดเดียวคือว่าเมื่อปีก่อนเนี่ย พี่ชายเขาไปบวชอยู่วัดหนึ่งที่ไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่ มีการปฏิบัติผิดบ้างถูกบ้าง ครั้นมาฟังคำสอนของหลวงพ่อรู้สึกว่าไม่สบายใจที่หลวงพ่อพูดว่าการบวชเป็นของหนัก หนักทั้งบุญหนักทั้งบาปถ้าปฏิบัติไม่ดีแล้วก็มีหวังลงลึกกว่าชาวบ้าน เรื่องนี้พี่ชายของลูกมีความพลาดพลั้งบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็เยอะๆด้วย
<laughs> ให้ได้
ทั้งเล็กทั้งเยอะด้วยนะ
ได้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 
เกิดความไม่สบายใจอยากจะหาทางออกทางแก้ขอบารมีหลวงพ่อช่วยชี้แนะสักครั้งเถิดเพื่อจะได้ตายแล้วไม่ตกอเวจี
ไม่ไม่ต้องห่วงเจริญกรรมฐานให้ได้พระโสดาบันขึ้นไปเรื่องเล็กได้นี่เอาเรามาจะ
เอาไอ้ที่ผ่านมาแล้วบาปกรรมอะไรต่างๆนี่ถ้าเป็นโสดาบันแล้วไม่ตก
ถ้าเป็นพระโสดาบันไม่มีโอกาสลงโทษ ลบประตูนรก ไม่ลงกันเลยเลยเลยจะเอา
โอ้นี่คือวิธีเรียนลัดให้ต้องตกนรกนะ
ได้ ง่ายๆไม่ยาก
<laughs> วัดท่าซุงทุกอย่างไม่มีปัญหา
ความจริงพระโสดาบันก็ไม่ได้มีอะไร